ตอนนี้เนี่ยนะครับ เรากำลังเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากๆของปัญญาประดิษฐ์เลยครับ คือมันไม่ใช่แค่ว่า เอ๊ะ เอ ไอ จะฉลาดขึ้นอีกนิดหน่อยนะ แต่มันคือการพลิกบทบาทของมันไปเลยครับ จากเดิมที่เป็นแค่เครื่องมือที่รอเราไปถามคำถามแล้วก็ให้คำตอบ ตอนนี้มันกำลังจะกลายเป็นเหมือนนักวิจัยส่วนตัวที่ฉลาดสุดๆ คือไม่ได้แค่ตอบคำถามนะครับ แต่ลงมือค้นคว้าหาข้อมูล แล้วก็สร้างองค์ความรู้ใหม่เอี่ยมมาให้เราเลย ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยเราถาม เอ ไอ ไป มันก็จะตอบกลับมาทันทีจากข้อมูลที่มันมีอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่จะเป็นยังไงล่ะ ถ้า เอ ไอ ที่เราถามไม่ได้ตอบกลับมาทันที แต่กลับบอกว่า ขอเวลาไปทำการบ้านแป๊บหนึ่งนะ แล้วมันก็ไปค้นข้อมูลจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ สังเคราะห์ข้อมูลแล้วก็สรุปเป็นความรู้ชุดใหม่เพื่อเราโดยเฉพาะ นี่แหละครับ คือการเปลี่ยนแปลงที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ ต้องบอกเลยนะครับว่านี่ไม่ใช่แค่การอัปเดตซอฟต์แวร์ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่ หรือที่เขาเรียกกันเท่ๆว่า Paradigm Shift อารมณ์ประมาณว่าเปลี่ยนจากเครื่องคิดเลขมาเป็นคอมพิวเตอร์เลยทีเดียวครับ เรากำลังเห็นการเปลี่ยนผ่านจาก Generative เอ ไอ ที่เราคุ้นเคยกันดี ซึ่งถ้าจะให้เปรียบเทียบเนี่ย มันก็เหมือนกับเทพพยากรณ์ที่รู้ทุกอย่างเลยนะ แต่ต้องรอให้เราไปถามก่อนถึงจะตอบจากความรู้เดิมที่มี ไปสู่ Agentic เอ ไอ ครับ อันนี้เนี่ยเหมือนนักวิจัยไฟแรงเลย คือมันไม่รอเราละครับ แต่มันจะออกไปไล่ล่าเป้าหมาย ค้นข้อมูลจากทุกแหล่ง แล้วก็สร้างองค์ความรู้ใหม่ขึ้นมาเองเลย และนี่คือหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยครับ คือมันไม่ใช่แค่การทำให้ผลการค้นหาข้อมูลมันดีขึ้นนะ แต่มันเปลี่ยนกระบวนการที่ เอ ไอ ใช้โต้ตอบกับข้อมูลไปแบบพลิกฝ่ามือเลย ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับ เราจะมีเทคนิคที่เรียกว่า RAG ซึ่งพูดง่ายๆก็คือ มันทำงานเป็นเส้นตรงเลยครับ ค้นหาข้อมูลปุ๊บ แล้วก็สร้างคำตอบเลย จบ ปัญหาก็คือ ถ้ามันหาข้อมูลครั้งแรกแล้วพลาด ก็คือพังทั้งระบบเลยครับคำตอบที่ได้อาจจะผิดไปเลย แต่ว่า Agentic เอ ไอ เนี่ย เขาใช้สิ่งที่เรียกว่า Agentic Loop ครับ มันไม่ใช่การทำครั้งเดียวแล้วจบ แต่มันเป็นเหมือนวงจรการทำงานที่ทำซ้ำไปซ้ำมา ค้นหา ประเมินผล เอ๊ะ ยังไม่ดีพอ ปรับแผนค้นหาใหม่ แล้วก็ขุดลึกลงไปอีกเรื่อยๆ แถมยังแก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเองได้ด้วยนะ โอ้โห เหมือนคนเราคิดงานเลยครับ พูดง่ายๆ ก็คือกระบวนการแบบใหม่นี้เนี่ยมันเลียนแบบวิธีทำงานของนักวิจัยเก่งๆ เลยครับ ที่จะไม่หยุดแค่ผลการค้นหาแรกที่เจอใน Google แต่จะไล่ตามไปดูแหล่งอ้างอิง เช็คข้อมูลข้ามไปข้ามมา เพื่อให้ได้คำตอบที่ดีที่สุดและน่าเชื่อถือที่สุดนั่นเอง คำถามคือ แล้วไอ้กลไกการคิดของระบบพวกนี้มันทำงานยังไงกันแน่ เราลองมาแง้มดูกันหน่อยดีกว่าครับ หัวใจของมันก็คือวงจรการทำงาน สี่ ขั้นตอนนี่แหละครับ เริ่มจากวางแผนหรือ Plan คือแตกเป้าหมายใหญ่ ๆ ออกเป็นงานย่อยๆ ก่อน จากนั้นก็ลงมือทำหรือ Act เช่นไปค้นหาข้อมูลหรือเขียนโค้ดวิเคราะห์ตัวเลข ต่อมาก็คือสังเกตผลหรือ Observe เพื่อดูว่าสิ่งที่ทำไปมัน work แค่ไหน แล้วสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ทบทวนและวางแผนใหม่ หรือ reflect and replan ครับ มันจะเรียนรู้จากสิ่งที่ทำไป แล้วก็ปรับกลยุทธ์ใหม่ วนลูปแบบนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด เราอาจจะนึกภาพโครงสร้างของมันให้เหมือนกับทีมงานในบริษัทก็ได้นะครับ คือจะมี Orchestrator ที่เป็นเหมือนผู้จัดการโครงงาน คอยวางแผนใหญ่ ควบคุมทิศทางทั้งหมด จากนั้นผู้จัดการคนนี้ก็จะแจกจ่ายงานย่อยๆ ให้กับทีม Workers หรือผู้ปฏิบัติงาน ซึ่งเป็น เอ ไอ ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางไปเลย เช่นบางตัวเนี่ยเก่งเรื่องการท่องเว็บหาข้อมูลมาก บางตัวก็เป็นเซียนเขียนโค้ดผู้วิเคราะห์ตัวเลข หรือบางตัวก็อาจจะเก่งเรื่องการสรุปเอกสารย่อๆเป็นต้นครับ แล้วความสามารถที่มันก้าวกระโดดขนาดนี้ มันเก่งจริงแค่ไหนกันนะ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันทำงานได้ดีจริง ๆ มาดูกันดีกว่าครับว่าเขาใช้วิธีไหนทดสอบ เอ ไอ อัจฉริยะพวกนี้กัน การทดสอบมันก็ต้องซับซ้อนขึ้นแบบก้าวกระโดดตามไปด้วยครับ ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะ แบบทดสอบเก่าๆ ก็เหมือนกับการสั่งให้ เอ ไอ ผูกเชือกรองเท้า ซึ่งก็คืองานเล็กๆ งานเดียวจบ แต่แบบทดสอบใหม่ๆ เนี่ย มันท้าทายกว่านั้นเยอะครับ เหมือนสั่งให้ เอ ไอ ประกอบรถยนต์ทั้งคันเลย คือมันต้องเข้าใจชิ้นส่วนทั้งหมด ต้องรู้ว่าอะไรทำงานกับอะไร เพื่อจะแก้ปัญหาใหญ่ ๆ ให้ได้ แล้วพอเอาไปทดสอบจริง ๆ ผลลัพธ์ที่ได้นี่ ต้องบอกว่าน่าทึ่งมากครับ มีการทดสอบหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าโหดมาก ๆ ชื่อ Humanity's Last Exam เอา จี พี ที โฟร์ โอ แบบธรรมดาธรรมดาที่เราใช้กันเนี่ย ไปทำ เดาว่าได้คะแนนเท่าไหร่ครับ แค่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์เอง แต่แต่พอให้มันใช้ความสามารถในการวิจัยเชิงลึกตัวใหม่เข้าไป คะแนนมันกระโดดพรวดขึ้นไปเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์กับ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ โอ้โห นี่มันเพิ่มขึ้นเกือบ แปด เท่าเลยนะ มันพิสูจน์ให้เห็นชัดๆเลยว่า แค่ให้เวลา เอ ไอ ได้คิด ได้ค้นคว้าเพิ่มขึ้นอีกหน่อย ประสิทธิภาพนี่มันคนละเรื่องเลยครับ แล้วก็มีการทดสอบอีกรูปแบบหนึ่งครับ ที่คราวนี้ เอ ไอ ต้องจัดการทุกอย่างด้วยตัวเองตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะ ตั้งแต่ติดตั้งโปรแกรมที่จำเป็นไปจนถึงแก้ปัญหาให้สำเร็จ ผลปรากฏว่า จี พี ที โฟร์ โอ สามารถทำงานให้ลุล่วงได้ถึง เจ็ดสิบหกจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมาก ๆ เลยครับ แน่นอนครับว่าเทคโนโลยีที่มันทรงพลังขนาดนี้ มันก็ย่อมมีต้นทุนแล้วก็ข้อควรระวังตามมาเหมือนกัน เรามาดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง ประเด็นแรกที่ต้องรู้เลยก็คือ เรื่องต้นทุนกับเวลาครับ การสั่งงานวิจัยเชิงลึกแต่ละครั้งเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ ร้อยแปดสิบถึงสามร้อยหกสิบ บาท แล้วก็ใช้เวลานานถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะ ดังนั้นเนี่ยมันจึงไม่ใช่เครื่องมือสำหรับแชทถามตอบเร็วๆนะครับ แต่มันจะเหมาะกับงานวิเคราะห์ใหญ่ ๆ ที่ต้องการความลึกซึ้ง และให้มันทำงานอยู่เบื้องหลังมากกว่า และนี่คือความเสี่ยงรูปแบบใหม่ที่น่ากังวลมาก ๆ ครับ เรียกว่า Plan Injection มันคือการโจมตีรูปแบบใหม่เลยนะ ลองนึกภาพตามนะคะว่า AI กำลังวางแผนจะทำวิจัยเรื่อง A อยู่ดีๆ แต่มีคนร้ายแอบเข้าไปแทรกแผนย่อยๆ ที่อันตรายลงไป เช่น ให้โอนเงินหรือว่าให้ลบข้อมูล ทีนี้ AI มันก็อาจจะทำตามแผนที่ถูกแทรกแซงนั้น โดยไม่รู้ตัวเลยครับ น่ากลัวเหมือนกันนะ ถึงแม้จะมีความเสี่ยงนะครับ แต่ทิศทางการพัฒนาก็ยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างชัดเจนมากๆ นั่นก็คือ การก้าวไปอีกขั้นจาก AI ที่ทำได้แค่รับรู้ข้อมูล ไปสู่ AI ที่สามารถลงมือทำในโลกแห่งความเป็นจริงได้เลย ในอีกไม่นานนี้ เรากำลังจะเปลี่ยนผ่านจาก agent แบบอ่านอย่างเดียว ที่ทำได้แค่รวบรวมข้อมูลแล้วก็สรุปเป็นรายงาน มาให้เราไปสู่ agent แบบอ่านเขียนครับ คือหลังจากที่มันวิจัยทางเลือกต่างๆ มาให้เราแล้วเนี่ย มันจะสามารถตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำธุรกรรมนั้นๆ ให้เราได้เลย ตัวอย่างง่ายๆ ก็คือ ค้นหาตั๋วเครื่องบินที่ถูกที่สุด แล้วก็จองให้เราจนเสร็จสรรพเลย และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่ทิ้งท้ายไว้ให้พวกเราทุกคนได้คิดตามกันครับ ในวันที่ AI ไม่ได้เป็นแค่ผู้ช่วยค้นข้อมูลอีกต่อไป แต่สามารถตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำแทนเราได้ งานแบบไหนกันนะ ที่จะยังคงเหลือไว้ให้มนุษย์ทำ แล้วเราจะต้องปรับตัวกันอย่างไร เพื่อจะยังคงมีที่ยืนในโลกอนาคตนี้ครับ